นะ
ไม่ไม่เยอะ
ไม่เหี้ย
Black Marlin ครับ Black Marlin
แบล็กมาลิน
Black Marlin ครับตอนนี้ Black Marlin
ลิงบัดติดเอียดลาวนะ เวลาไหนติดเหนื่อยเลยดิ
นับหนึ่ง
นับหนึ่ง หนึ่งรอบ
กินได้เลย
เฮ้ยเห็นลงมาเร็วนู่น
ไง
นั่นน่ะ
เออไปเลยมันเวียนด้วยมันหมดแรง ตัวนี้ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบนาทีเหรอ
ยี่สิบอัพ
เออ เกี่ยวยี่สิบนาที
ยี่สิบอัพ อันตั้งแต่ตาลิงไงอัดได้แบบว่าเลย
มัน
เออนี่ตาลิงเอียดนั่นตอนตอนอัดยำยำแตกโดดซีต้องรำหรอ
นึ่งรอบป้องกันเวียดเรือ
ไปกินเบ็ดกิ๊กตีเนาะตรงรอบนี้เนาะ อร่อยมั้ง ไม่ได้ บ้านลูก
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตะขอครับตะขอ
นี่หลกวันถึงแล้วนี่
อ๋อเหรอมันไม่ได้ได้เลยนุ้ย
โดนอม ถึงแล้วนี่ถึงแล้วนี่
โอ้โห
ถึงแล้วนี่
อ๋อเหรอมาอยู่นั่น
จับตายนู่นมาที่มาห้อยอยู่เนี่ย
โอ้โหครับเห็นเงาดำไหมครับ
เย็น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 
จับตายนู่นมัน
อย่า อย่าตกใจอย่าตกใจอย่าตกใจลูกน้อง
โบโบเรามือไทยทอง เปิดหวานหน่อย
เปิดบ้านเลยกับสาวเดิมเลย
เออ
เกี่ยวที่เกี่ยวที่ ชวบว้าว ว้าว ว้าว โอ้ย
มันจะไหนต้องใจ
เย้ ร้อยเว้ย
ตำบอง
ช่วยอ้างได้ผม
ช่วยอ้างได้หรือเปล่า
โอ้มาทั้งสามคนแต่เดียว
เออตามตายก่อน
ขึ้นเลยไป
ตัวนี้เลยไม่เร่งนะ มันเร่ง
หมดแล้ว
มาเร็วมาเร็ว